ทางด้านของศรสเองนะคะก็มีการออกหมายเรียก ห้าสิบสาม แกนนำกปปสต้องบอกว่าเป็นการออกหมายเรียกซ้ำนะคะเพื่อที่จะให้แกนนำทั้ง
ค่ะ
ห้าสิบสาม คนนั้นเข้ามารับทราบข้อความผิดค่ะเรื่องของฐานกบฏที่เกิดขึ้นมาในช่วงระหว่างวันที่ เดือนที่ผ่านมานะคะและก็ให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ มีนาคมนี้ค่ะโดยนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ในฐานะที่เป็นกรรมการศรสนะคะก็เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานอัยการสูงสุดได้ร่วมกันพิจารณาเห็นชอบให้ออกหมายเรียกแกนนำกปปสจำนวน ห้าสิบแปด คนซึ่งในจำนวนนี้ค่ะศาลได้ออกหมายจับฐานกบฏไปแล้ว สาม คนอยู่ระหว่างให้ออกนอกราชอาณาจักร หนึ่ง คนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมตามคำแนะนำของพนักงานอัยการ หนึ่ง คนก็คงเหลือที่จะออกหมายเรียก ห้าสิบสาม คนซึ่งการออกหมายเรียกครั้งนี้นะคะเป็นการออกหมายเรียกซ้ำเป็นครั้งที่สามหากไม่มาตามหมายเรียกก็จะขอศาลออกหมายจับต่อไป
โดยเป็นการออกหมายเรียกซ้ำเป็นครั้งที่สามซึ่งหากในคราวนี้ไม่มาตามหมายเรียกอีกก็จะได้ขอศาลออกหมายจับต่อไป สำหรับรายชื่อผู้ต้องหาทั้งห้าสิบสามคนซึ่งถูกออกหมายเรียกเช้าวันนี้นั้นจะได้เผยแพร่กับสื่อมวลชนต่อไปจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
สำหรับบุคคลที่มีหมายจับตามข้อหากบฏอยู่แล้วนะคะก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณนายพิชิตชัยมงคลนายสนธิยานชื่อฤทัยในธรรมทั้งนี้ก็กำหนดนัดหมายให้ผู้ที่เข้าที่ถูกออกหมายเรียกทั้ง ห้าสิบสาม คนเข้าพบพนักงานสอบสวนค่ะที่ศูนย์รักษาความสงบตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้